เมื่อสามัคคีกัน ย่อมประสบบุญเป็นอันมาก เรามาดูซิว่าทำไมพระศาสดาของเราจึงตรัสอย่างนั้น ท่านอาศัยเหตุอะไรท่านถึงกล่าวอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบริษัทสามจำพวกเหล่านี้ สามจำพวกอะไรบ้าง คือ บริษัทมีหัวหน้าที่ประเสริฐ บริษัทที่แตกแยกกัน และบริษัทที่สามัคคีกัน ภิกษุทั้งหลายก็บริษัทที่มีหัวหน้าที่ประเสริฐเป็นอย่างไร คือ บริษัทใดในกรณีนี้ พวกภิกษุ ผู้เถระเป็นผู้ไม่มักมาก ไม่ประพฤติย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในทางสาม เป็นผู้นำในทางปวิเวก เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ผู้บวชมาในภายหลังย่อมถือเอาภิกษุเหล่านั้นเป็นแบบอย่าง จึงทำให้เป็นผู้ไม่มักมาก ไม่ประพฤติย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในทางสาม เป็นผู้นำในปวิเวก เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เราก็จะเห็นว่า ผู้ที่มาก่อน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างที่ดี ผู้น้อย ผู้ที่ตามมาในภายหลัง ก็ถือเอาแบบอย่างที่ดีนั้น ทำตามไปด้วย ก็เหมือนในพระสูตรเกี่ยวกับพระเวสสีอุบาสก เราพอนึกกันได้ไหม พระเวสสีอุบาสกเขาก็มีบริวารที่เป็นอุบาสกประมาณห้าร้อยคน ตัวพระเวสสีอุบาสกเดิม ไม่ทำให้บริบูรณ์ในศีล นะบริวารเขาอีกห้าร้อยก็ไม่ทำให้บริบูรณ์ในศีล ต่อมาพระเวสสีอุบาสกคิดใหม่ ตัวเองก็ตั้งใจทำศีลให้บริบูรณ์ หมู่คณะพอเห็นว่าพระเวสสีอุบาสกทำได้ ก็พยายามทำศีลให้บริบูรณ์เหมือนกันด้วย ต่อมาพระเวสสีอุบาสกก็เห็นว่ามีคุณธรรมเหมือนกันอีก ก็เลยเพิ่มข้อบริโภคอาหารวันหนึ่งครั้งเดียว หมู่คณะทั้งห้าร้อยพอทราบว่าพระเวสสีอุบาสกบริโภคอาหารวันหนึ่งหนเดียว ตัวเองก็เอาตามมา พอคุณธรรมเหมือนกันอย่างนี้อีก พระเวสสีอุบาสกก็เลยเพิ่มการประพฤติพรหมจรรย์นะเว้นห่างไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมดาของชาวบ้าน หมู่คณะทั้งห้าร้อยพอทราบข่าว ก็เพิ่มข้อประพฤติพรหมจรรย์เข้าไปอีก พอมีคุณธรรมเหมือนกันอย่างนี้ พระเวสสีอุบาสกก็เลยไปขอพระพุทธเจ้ากัสสปะบวชนะบวชเป็นพระภิกษุ หมู่คณะทั้งห้าร้อยเห็นพระเวสสีอุบาสกไปบวช ก็เลย ออกบวชบ้างซึ่งเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้ากัสสปะไม่ใช่ยุคพระเจ้าของเรา เราจะเห็นว่าพอหัวหน้า หรือผู้นำที่ดีผู้ตามก็ก็เอาดีได้อย่างผู้นำหรือที่พระศาสดาตรัสถึงเรื่อง อาศัยเจ้าบ้านผู้มีศรัทธาย่อมเจริญ เจ้าบ้านผู้มีศรัทธา ชนภายในไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยาคนใช้คนทำงานทั้งหลายนะพอเห็นเจ้าบ้านเป็นผู้มีคุณธรรมความดีอย่าง ผู้ที่มาอยู่อาศัยก็ยึดถือ การประพฤติกระทำของเจ้าบ้านนั้นตามไปด้วย ก็เหมือนกับในพระสูตรนี้ที่บริษัทมีหัวหน้าที่ประเสริฐก็อาศัยหัวหน้าหรือพระเถระ ท่านทำตัวเป็นแบบอย่าง พระที่บวชมาในภายหลังก็ถือเอาพระเถระเป็นแบบอย่าง ก็ให้พวกเราได้เห็นกันว่า เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราอยากให้คนรอบข้างคนใกล้ตัวหรือ คนที่เกี่ยวข้องกับเรา เขาเป็นคนดี มีคุณธรรม เราก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองนะทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้ก่อน แล้วที่เหลือ พอเขาเห็นเราทำ ทำแล้วมันออกมาดีทำแล้วได้ผลดี เนี่ยเขาก็เปลี่ยนใจมาทำกับเราเองในที่สุดไม่ต้องรีบร้อน ต่อมานะ พระองค์ก็อธิบายอีกว่า ภิกษุทั้งหลายก็บริษัทที่แตกแยกกันเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในกรณีนี้ พวกภิกษุมีความบาดหมางกันทะเลาะกันวิวาทกัน ต่างเอาหอกคือปากทิ่มแทงกันและกันอยู่ นี้เรียกว่าบริษัทที่แตกแยกกันเห็นไหมว่าบริษัทที่แตกแยกกันก็มักเอาหอกคือปาก ทิ่มกันไปทิ่มกันมาแทงกันไปแทงกันมาใช้ปากเป็นอาวุธนั่นเอง ต่อมา ข้อถัดไป ก็บริษัทที่สามัคคีกันเป็นอย่างไรคือ บริษัทใดในกรณีนี้พวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกันเป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำต่างมองดูกันและกันด้วยสายตาอันเปี่ยมด้วยความรักอยู่ นี้เรียกว่าบริษัทที่สามัคคีกัน บริษัทที่แตกแยกกับบริษัทที่สามัคคีกันถ้าอยู่ด้วยกันอย่างนี้ พระองค์ก็ตรัสว่าบริษัทที่สามัคคีกันเป็นเลิศ ทีนี้พระองค์ก็ ตรัสเพิ่มเติม จากเมื่อสักครู่อีกว่าภิกษุทั้งหลายสมัยใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกันเป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำต่างมองดูกันและกันด้วยสายตาอันเปี่ยมด้วยความรักอยู่ สมัยนั้นพวกภิกษุย่อมประสบบุญเป็นอันมาก แค่เราทำความสามัคคีกันให้เกิดขึ้นได้ เราก็จะประสบบุญเป็นอันมากแล้ว นี้ก็เป็นวิธีการทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นอีกอย่าง และที่สำคัญการที่เรามีความสมัครสมานสามัคคีกัน ประโยชน์ที่เราได้อย่างหนึ่งก็คือความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เราก็ไม่ต้อง อยู่ด้วยความคับอกคับใจคับแค้นใคร พระองค์ก็ตรัสอีกว่าสมัยนั้นพวกภิกษุอยู่กันเหมือนพรหมคืออยู่กันด้วยมุทิตาเจโตวิมุตติอยู่เหมือนพรหมหรือพรหมวิหารมีสี่ข้อ ข้อมุทิตาเป็นข้อที่สามจากสี่ข้อเครื่องอยู่ของพรหมก็มีอยู่สี่อย่าง การที่เรา อยู่กันด้วยความสามัคคี ก็ได้ชื่อว่าเราอยู่กันเหมือนพรหมก็คืออยู่ด้วยมุทิตาจิต มุทิตาก็แปลว่าการพลอยยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดี ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า เมื่อเรามีความ รักความปรารถนาดีกับบุคคลใดหรือกับสิ่งใดถ้าเราเห็นบุคคลนั้นหรือสิ่งนั้น ประสบความสำเร็จหรือเจริญเติบโตไปได้ด้วยดีเราก็จะมีความชื่นชมยินดีมีความสุขตามเขาไปด้วย เราจะไม่มีความอิจฉาริษยา แต่ถ้าเป็นบุคคลที่เราไม่ชอบเออนะเราอิจฉาริษยาแต่ถ้าเป็นบุคคลที่เราชอบใจ บุคคลที่เรารักใคร่ยิ่งได้ดีเท่าไหร่เราก็ยิ่งปลาบปลื้ม จริงไหม หลายคนก็จะเห็นเวลาลูกเรียนจบนะรับปริญญงปริญญา นะทุกคนก็ ที่ทราบข่าวโดยเฉพาะญาติที่ใกล้ชิดก็มีความสุขตามไปด้วยนั่นแหละ สังเกตว่าตอนนั้นจิตเราก็ไม่ได้คิดอกุศล เรามีแต่กุศลทั้งนั้น ก็จึงนี่แหละ ทำให้เราประสบบุญเป็นอันมาก และการประสบบุญเป็นอันมาก มากขนาดไหนพระองค์ก็อธิบายอีกว่าผู้ที่มีความปราโมทย์ย่อมเกิดปิติผู้ที่มีใจประกอบด้วยปิติกายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบย่อมเสวยสุข ผู้มีสุขจิตย่อมตั้งมั่น กลายเป็นว่าเรามีความสามัคคีกัน เราอยู่ด้วยมุทิตาจิต ก็เป็นเหตุทำให้จิตเราตั้งมั่นได้ จิตตั้งมั่นมีประโยชน์อะไร ภิกษุเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามที่เป็นจริง หรืออีกอันนึงพระองค์ตรัสว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งการรู้ตามความเป็นจริงได้มีหลายอย่าง หนึ่งในหลายข้อนั้นก็คือ จะเห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริง เกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยก็ได้พระโสดาบันอย่างมากก็พระอรหันต์ ก็กลายเป็นว่าเราได้ความเป็นพระอริยบุคคลนั่นเอง เพียงแค่เริ่มต้นด้วยความสามัคคีกัน แล้วก็พัฒนาไปเรื่อย อีกอันนึงที่พระองค์ตรัสถึงเรื่องความสำรวมว่า พอจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ย่อมปรากฏ เมื่อธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้ไม่ประมาท สุดท้ายเราทำจิตให้ตั้งมั่นได้ จากพระสูตรนี้ก็ได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะเมื่อจิตตั้งมั่นธรรมก็ปรากฏ ความไม่ประมาทสำคัญไม่สำคัญ เราก็ลองพิจารณาดูว่า ก่อนปรินิพพานโอวาทครั้งสุดท้ายพระศาสดาให้พวกเราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทพระองค์ตรัสสอนเป็นครั้งสุดท้ายก็เน้นเรื่องความไม่ประมาท วันปลงอายุสังขารสามเดือนก่อนจะปรินิพพานพระองค์ก็ให้ภิกษุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็จะเห็นว่าความไม่ประมาทก็สำคัญก็เพราะ เราเห็นธรรม เห็นธรรมได้เพราะจิตตั้งมั่นก็ไหลต่อเนื่องกันไปอย่างนี้พระองค์จึงมีอุปมาอย่างนี้ว่า เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกลงหนักๆน้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมทำซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมทำหนองให้เต็ม หนองที่เต็มย่อมทำบึงให้เต็ม บึงที่เต็มย่อมทำแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็มย่อมทำแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมทำมหาสมุทรสาครให้เต็ม ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดที่พวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกันชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำตามมองดูกันและกันด้วยสายตาอันเปี่ยมด้วยความรักอยู่ สมัยนั้นพวกภิกษุย่อมประสบบุญเป็นอันมากสมัยนั้นพวกภิกษุอยู่กันเหมือนพรหมคืออยู่กันด้วยมุทิตาเจโตวิมุตติ ผู้มีความปราโมทย์ย่อมเกิดปิติ ผู้มีใจประกอบด้วยปิติกายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบย่อมเสวยสุข ผู้มีสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลบริษัทสามจำพวก สังเกตไหมว่าพอเราสร้างเหตุถูกธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมเราอยู่กันด้วยความสามัคคีก็ชื่อว่าเรา อยู่ด้วยเครื่องอยู่ของพรหม ก็เป็นเหตุให้เราเกิดปราโมทย์เกิดปีติและก็พัฒนาไปสู่จิตตั้งมั่นและการที่จิตเราตั้งมั่นได้ ก็เป็นหนึ่งในห้าอย่างหรือหนึ่งในเหตุห้าประการ ที่ทำให้เราได้วิมุตติเหตุแห่งวิมุตติห้าประการหนึ่งในนั้นก็คือ จริงๆไม่ใช่หนึ่งในนั้นทุกข้อนะเหตุแห่งวิมุตติห้าประการ ไม่ว่าเราจะสร้างเหตุแบบไหนก็ตามทั้งห้าข้อ จะไปรวมกันตรงท้ายก็คือจิตตั้งมั่น ไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรมการแสดงธรรมการสาธยายธรรมการใคร่ครวญธรรมสิ่งเหล่านี้ก็พัฒนาไปสู่การทำให้จิตตั้งมั่น ก็จึงอย่างที่กล่าวมาช่วงต้นว่าจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง จิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏนั่นแหละ ก็จึงเป็นเหตุให้เราได้วิมุตติคือเราได้ความหลุดพ้น อันนี้ก็คือธรรมะของเมื่อเช้า นะบริษัทสามจำพวก ก็ทำให้เราพบว่าอย่างที่บอกว่าแค่สามัคคีอย่างเดียวเราก็ได้ ประสบบุญเป็นอันมากมากขนาดไหนก็คือมากจนถึงขั้นได้ความเป็นพระอรหันต์นั้น